นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ทำชั่วมามากมาย จนวันหนึ่งเนี่ยซาตานตามมาวิญญาณของเขาไปลงนรก เขาจึงต้องกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเพื่อไถ่บาปที่เคยทำไว้ สวัสดีครับทุกคนผม YtTeen นะครับ วันนี้ผมมีหนังล่าปีศาจเรื่องหนึ่งมาสปอยเพื่อนๆฟัง โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Solomon Kane เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่โลกของเรานั้นถูกปกครองไปด้วยความกลัว ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะเจอกับโจรไม่งั้นก็พ่อมดแม่มดหรือปีศาจร้ายออกอาละวาด และ Solomon Kane หรือพระเอกของเรานั้นก็เป็นหนึ่งในคนโฉดที่กล่าวมาครับ เขาเป็นกัปตันเรือที่เก่งมากๆคนหนึ่งของยุคนั้นเลยก็ว่าได้ ทั้งฝีมือดาบภาวะความเป็นผู้นำความป่าเถื่อน แต่แล้วชีวิตของเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปครับ เมื่อเขาและลูกน้องได้บุกเข้าไปในปราสาทลึกลับแห่งหนึ่งที่มีข่าวลือกันว่า มีมหาสมบัติซ่อนอยู่ที่นั่น และพอเขากับลูกน้องเข้าไปในห้องลับนั้นเนี่ยลูกน้องของเขาก็ถูกมัจจุราชเก็บไปทีละคนสองคน ลูกน้องคนหนึ่งของเขาจึงเกิดอาการที่เราเรียกกันว่าปอดแหกคิดจะหนีขึ้นมา โซโลมอนจึงเชือดไก่ลิงดูประมาณว่า ถ้าใครคิดจะหนีเนี่ยเอ็งตาย และพอเขาพูดจบประตูมันก็เปิดออกครับ และพอเขาเข้าไปในห้องลับนั้นเนี่ยประตูมันก็ปิดเองทันที ส่วนลูกน้องของเขาข้างนอกนั่นก็ถูกมัจจุราชฆ่าจนหมด แล้วพญามัจจุราชก็ปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อเอาวิญญาณอันแสนชั่วร้ายของเขากลับไปลงนรกตามคำสัญญา ซึ่งเคนก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาไปสัญญาอะไรกับใครไว้ตอนไหน เขาจึงหลบหนีไปกบดานอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งทำทุกอย่างเพื่อไถ่บาป มอบสมบัติทุกอย่างที่มีให้กับโบสถ์ คือเรียกได้ว่ากลับตัวกลับใจ 100%แล้วครับ แต่เหมือนว่าโชคชะตานั้นจะไม่อยากให้เขาอยู่ที่นี่ต่อสักเท่าไหร่ เขาจึงต้องออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆเพื่อหาวิธีไถ่บาป และในระหว่างที่เขากำลังเดินทางอยู่นั้น ก็ได้เจอกับครอบครัวนักบุญครอบครัวหนึ่งชวนขึ้นรถม้าไปด้วยกัน เพราะทางข้างหน้านั้นเนี่ยมันอันตรายมากๆ ซึ่งโซโลมอนเขาก็เกรงใจครับจึงปฏิเสธขอเดินไปเองดีกว่า และพอเขาไปถึงทางข้างหน้าได้สักพักเนี่ยก็โดนโจรดักปล้นตามที่ลุงนักบุญบอกเลยครับ แต่ถึงจะโดนปล้นหรือยามเกียรติกันแค่ไหนเนี่ยพี่แกก็จะไม่ทำอะไรพวกนั้นเด็ดขาดครับ พี่แกจึงโดนโจรพวกนั้นฟาดให้จนสลบตามระเบียบ แล้วพี่แกก็ฝันถึงเรื่องที่เคยเถียงกับพ่อตอนเด็กๆครับว่า ถ้าพ่อตายแล้วเนี่ยพ่อจะยกสมบัติทั้งหมดให้พี่ของเขา แล้วส่งเขาไปบวช ซึ่งเคนเขาก็ไม่อยากบวชเป็นพระครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่เห็นด้วยที่พ่อจะยกสมบัติทั้งหมดให้พี่ เพราะพี่เนี่ยเป็นคนไม่ดี ชอบแกล้งคนอื่น โซโลมอนในวัยเด็กหัวเสียกับเรื่องนี้มากจึงเดินหนีออกไปนอกปราสาท และก็เจอกับพญามัจจุราชพุ่งเข้ามาหาเขา โซโลมอนสะดุ้งตื่นขึ้นและก็พบว่าครอบครัวนักบุญเมื่อกี้เป็นคนช่วยเขาไว้จากพวกโจร และวิลเลียมหัวหน้าครอบครัวก็ได้ชวนเขาเดินทางไปด้วยกัน โซโลมอนเลยตอบกลับวิลเลียมไปว่าเขาเนี่ยเคยเป็นคนชั่วมาก่อนนะ แต่ถึงเขาจะเคยเป็นคนชั่วมาก่อนเนี่ยวิลเลียมเขาก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเลยครับ เพราะพระเจ้าได้สอนเขาเกี่ยวกับการให้อภัย โซโลมอนจึงได้เดินทางไปกับครอบครัวของวิลเลียม จนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่โดนแม่มดทำลาย คนในหมู่บ้านตายหมดเหลือเพียงแต่สาวน้อยคนหนึ่งที่รอดมาได้ สาวน้อยได้เล่าให้ทุกคนฟังว่าชาวบ้านจับแม่มดมาเผาแต่มันไม่ตาย มันจึงฆ่าทุกคนและทำลายหมู่บ้านนั้นทิ้ง พอสาวน้อยเล่าจบทุกคนก็ชวนกันสวดมนต์แต่สาวน้อยก็ทำท่าทางไม่อยากสวดครับ โซโลมอนสงสัยจึงยื่นสร้อยกางเขนให้ สาวน้อยจึงปัดทิ้งและทำสัญลักษณ์บางอย่างไว้ที่มือของเมเรดิตก่อนที่เธอนั้นจะแปลงร่างเป็นแม่มดเลื่อนหนีไป อีกด้านหนึ่งมาลาไคได้ส่งนักรบหน้ากากพร้อมลูกน้องของมันไปทำลายหมู่บ้านต่างๆ จับชาวบ้านตาดำๆมาเป็นทาส เกณฑ์โจรคนเถื่อนมาเป็นทหาร โดยใช้มนต์ดำบางอย่างควบคุมจิตใจของพวกมัน ต่อมาพวกมันได้ตามสัญลักษณ์บางอย่างที่มือของเบเนดิตมาที่นี่ พวกมันได้จับทุกคนไว้แล้วขู่ให้โซโลมอนฆ่าหมอนี่ทิ้งซะ ถ้านายไม่ฆ่ามันเนี่ยมันก็จะฆ่าเด็กคนนี้แทน ซึ่งโซโลมอนเขาก็พยายามจะคุยดีๆด้วยครับ เพราะเขาไม่อยากจะทำบาปเพิ่ม แต่เหมือนโชคชะตานั้นจะไม่ค่อยเป็นใจให้เขาสักเท่าไหร่เขาจึงจัดให้ และพอพวกมันเห็นอย่างนั้นเนี่ย พวกมันจึงฆ่าวิลเลียมและคนอื่นๆทิ้ง และจับตัวเมเรดิตไป โซโลมอนพยายามจะวิ่งตามพวกมันไป แต่ก็สายไปแล้วครับ พวกมันพาเมเรดิตไปไกลมากแล้ว วิลเลียมจึงสั่งเสียเขาเป็นครั้งสุดท้ายว่าช่วยลูกสาวข้าให้ได้ล่ะ ถ้าเจ้าช่วยลูกสาวข้าได้เนี่ย วิญญาณของเจ้าก็จะสามารถไถ่บาปได้ เคนจึงสัญญาครับว่าเขาจะช่วยเหลือเธอให้ได้ และก่อนที่เขาจะออกเดินทางไปตามหาเธอเนี่ย ก็ได้หันไปเห็นศพทหารที่เพิ่งตายไปเมื่อกี้กลับคืนร่างเป็นมนุษย์ เขาจึงรู้ว่าพวกนี้เนี่ยคงจะโดนอะไรบางอย่างครอบงำอยู่แน่นอน โซโลมอนได้ออกตามหาเมเรดิตพร้อมกับช่วยเหลือผู้คนที่โดนจับไปตลอดทางเป็นเวลาหลายวัน แล้วเขาก็ได้แวะพักเหนื่อยที่โบสถ์แห่งหนึ่ง และในขณะที่เคนกำลังสวดมนต์อยู่นั้น หลวงพ่อก็ได้แอบย่องเข้ามาข้างหลังเพื่อจะเอาไม้ตีเพราะเข้าใจผิด แต่เขาก็กันไว้ได้ และทั้งสองก็ได้ปรับความเข้าใจกัน หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังว่ามาลาคายเนี่ยคือสาวกจอมมาร มันเป็นพ่อมดที่ชั่วร้ายมาก มันได้ส่งนักรบหน้ากากมาให้ทำตามคำสั่ง เพื่อสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งขึ้นมา และในคืนนั้นเนี่ยโซโลมอนก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆครับ หลวงพ่อจึงพาเขาไปดูปีศาจที่เขาเลี้ยงไว้ในห้องใต้ดิน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพวกมันเคยเป็นมนุษย์ แต่ถูกสาปให้กลายเป็นปีศาจ และในระหว่างที่โซโลมอนกำลังจ้องมองพวกมันอยู่นั้น หลวงพ่อก็ได้ผลักเขาลงไปให้พวกมันกิน เขาจึงพยายามหนีเอาตัวรอดออกมาได้ และพอหนีออกมาได้แล้วเนี่ยก็พบว่าหลวงพ่อโดนกลุ่มโจรที่เคยดักปล้นเขาฆ่าตายซะแล้ว และพอพวกมันเห็นโซโลมอนเนี่ยก็คิดว่าเขากระจอกไม่สู้คนเหมือนตอนต้นเรื่อง จึงชวนเขาให้เข้าร่วมกับมาลาไคก่อนที่พวกมันจะเข้าไปหาเขา โซโลมอนจึงจัดการพวกมันอย่างง่ายดายและก็ถามหนึ่งในพวกมันไปว่าเห็นเมเรดิตไหม พร้อมกับขู่จะโยนให้ปีศาจในหลุมกิน มันเลยตอบกลับไปว่าเห็น แต่นางตายไปนานแล้ว โซโลมอนได้ยินอย่างนั้นจึงผลักมันลงไปให้ปีศาจในหลุมสวาปามครับ และหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็แต่โทษตัวเองครับว่าเขารักษาสัญญาที่ให้กับวิลเลียมไว้ไม่ได้ ฉันช่วยเธอไม่ได้ และในระหว่างที่เขากำลังเมาแออยู่นั้นเนี่ยก็ได้มีชายสองคนเดินเข้ามาหาเขาครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเฮนรี่อดีตผู้ช่วยบนเรือของเขา เฮนรี่ได้เข้ามาขอให้โซโลมอนนำพวกเขาไปสู้กับพวกมาลาคายหน่อย พวกเราสู้มันไม่ไหวถ้าท่านไม่ช่วยพวกเรา เรารู้ว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆ เฮนรี่ตื้อโซโลมอนนานมากครับ แต่เขาก็โดนเจ้าตัวปฏิเสธอยู่ดี เพราะตอนนี้โซโลมอนเขาไม่มีจิตใจอยากจะทำอะไรเลยครับ และในคืนนั้นเนี่ยโซโลมอนและคนบางส่วนก็ถูกลูกน้องของมาลาไคจับไปตรึงกางแขนประจานข้อหาคิดจะต่อต้านมาลาไคโซโลมอนในตอนนี้ไม่มีแรงอยากจะต่อสู้ขัดขืนเลยครับ จนกระทั่งเขาหันไปเห็นเมเรดิตกำลังถูกพวกมันลักพาตัวไป เขาจึงพยายามจะดึงมือที่โดนตอกหลุดออกมาแล้วตกลงไปอยู่ด้านล่างพวกมันเห็นอย่างนั้นจึงกะจะฆ่าเขาทิ้งแต่เหมือนว่าโชคชะตานั้นจะยังไม่อยากให้เขาตายครับเฮนรี่และพวกได้พากันเข้ามาช่วยโซโลมอนได้ทันเวลาพอดีแล้วพาเขาไปรักษาตัวอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งและก็ได้จ้างแม่มดมารักษาแผลบนมือทั้งสองข้างให้และแม่มดก็ได้ทำนายอนาคตของพวกเขาครับว่าโซโลมอนเนี่ยจะพาทุกคนไปสู่การนองเลือดและเงามืดเฮนรี่ได้เล่าให้โซโลมอนฟังว่าเมื่อก่อนมาลาคายเคยเป็นพระแต่ขายวิญญาณให้กับจอมมารเพื่ออำนาจและกลายเป็นพ่อมดส่วนนักรบหน้ากากคนนั้นเนี่ยคือขุมกำลังหลักๆของมัน มันมีพลังที่สามารถครอบงำใครก็ได้โดยเพียงแค่สัมผัสเท่านั้นโดยมาลาไคเนี่ยได้ใช้ปราสาทบ้านเกิดของโซโลมอนเป็นที่กบดานและพอโซโลมอนเขารู้ว่ามาลาไคอยู่ที่นั่นเนี่ยจึงพาทุกคนบุกไปที่นั่นทั้งๆที่ยังไม่พร้อมทั้งจำนวนคนและอาวุธที่น้อยกว่ามากๆโซโลมอนบอกว่าอย่าลืมสิว่าฉันเกิดที่นั่นนะฉันรู้ทางลับเข้าออกปราสาทหมดแหละแล้วโซโลมอนก็ได้พาทุกคนเข้ามาในปราสาทด้วยทางลับเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกับพวกทหารหน้าประตูแต่พอพวกเขาเข้ามาในปราสาทแล้วเนี่ยก็เจอกับนางแม่มดกับนักรบหน้ากากพร้อมลูกน้องออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีโซโลมอนจึงให้เฮนรี่พาทุกคนหนีเข้าไปหลบในปราสาทก่อนส่วนเขาจะถ่วงเวลาเอาไว้ให้ก่อนที่จะตามเข้าไปทีหลังเขาเข้าไปตามหาเมเรดิตในคุกแต่ก็ไม่เจอเขาจึงปล่อยให้ทุกคนหนีออกไปแต่มันก็มีตาเฒ่าอยู่คนหนึ่งครับที่ไม่ยอมหนีออกไปไหนเหมือนกับคนอื่นๆเขาจึงเข้าไปช่วยให้ตาเฒ่าคนนั้นหนีไปแต่กลับโดนปฏิเสธครับต่อให้ข้าหนีไปได้เนี่ยข้าก็จะไม่หนีไปไหนหรอกเพราะที่นี่คือบ้านเกิดของข้าโซโลมอนที่ฟังอยู่ก็รับรู้ทันทีเลยครับว่าตาเฒ่าคนนี้เนี่ยคือพ่อของเขาโซโลมอนดีใจมากครับจึงพยายามจะตัดโซ่นี้ออกแต่มันก็ไม่ได้ผลครับมาลาคายได้ร่ายมนต์ดำใส่โซ่นี้ไว้พ่อจึงสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายว่าให้ฆ่าเขาทิ้งซะเพราะเขาเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้ที่มาลาคายมาที่นี่ก็เพราะพ่อเป็นคนพามันเข้ามาช่วยพี่ชายของเจ้าไม่ให้ตายจากการตกเขาโดยการทำสัญญากับจอมมารแลกกับดวงวิญญาณของเจ้าแต่แทนที่เรื่องมันจะจบแบบ happy เนี่ยก็ดันกลายเป็นว่าพี่ชายของเขานั้นกลับโดนมาลาคายควบคุมให้กลายเป็นนักรบหน้ากากซะงั้นพ่อจึงยอมตายเพื่อชดใช้ความผิดนี้โซโลมอนฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็จำใจยอมปลิดชีพพ่อตามคำขอครับแล้วเขาก็ได้กลับไปสมทบกับคนอื่นๆ ตอนนี้ทุกคนเสียเปรียบมากครับ โซโลมอนจึงมุ่งตรงไปหามาลาคายเพื่อหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยตัวเขาเพียงคนเดียว เขาเคาะประตูให้มาลาคายเปิด ระหว่างนั้นลูกน้องของมันก็ได้พากันเข้ามาอยู่ข้างหลังเขาเต็มไปหมดเลยครับ แต่พวกมันก็ไม่ได้ทำอะไรเขา มาลาคายได้เปิดประตูให้เขาเข้าไป แล้วเขาก็ได้เจอกับเมเรดิตที่ถูกจับขังอยู่ จึงเข้าไปปล่อยให้เธอออกมา ซึ่งเธอก็พยายามจะบอกนะว่าหนีไปนี่คือกับดักแต่โซโลมอนเขาก็ไม่สนครับ เขาจึงโดนนักรบหน้ากากหรือพี่ชายของเขาเนี่ยเสียบเข้าที่ไหล่จนบาดเจ็บ โซโลมอนจึงพยายามจะเรียกพี่ชายได้สติ แต่เหมือนว่าพี่ชายของเขานั้นจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองเปิดฉากต่อสู้กันอยู่พักหนึ่งก่อนที่โซโลมอนจะใช้จังหวะเอาไฟเผาพี่ชาย แล้วสะบั้นหัวทิ้ง มาลาคาเห็นอย่างนั้นจึงจับเมเรดิตไปแล้วใช้เลือดของเธอเนี่ยปล่อยอสูรนรกออกมา อสูรที่จอมมารส่งมาทวงสัญญาให้ไปไล่ฆ่าเคน เคนที่สู้ไม่ได้จึงเอาแต่วิ่งหนีไปมา ก่อนที่เขาเนี่ยจะเป่าหัวมาลาคายด้วยปืนพกสั้นเพื่อช่วยเมเรดิต มาลาคายและเจ้าอสูรจึงถูกดูดกลับเข้าไปในนรกพร้อมกับคำสาปของมาลาคาย ตอนนี้ดวงวิญญาณของ Solomon Kane ได้เป็นอิสระตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับวิลเลียมนะครับ ส่วนพวกทหารด้านนอกนั้นก็ได้พ่ายแพ้ไปหมดแล้ว และหลังจากจบเหตุการณ์นี้เนี่ยโซโลมอนก็ได้พาเมเรดิธไปส่งให้กับแม่ของเธอ ส่วนเขาก็ได้เผาศพพ่อกับพี่ชายที่ปราสาท แล้วยุคของพ่อมดหมอผี ยุคที่ไม่มีผู้ใดต่อสู้กับความชั่วมันก็ได้จบลงครับ